สวัสดีครับนี่คือช่องกันพลาครับและวันนี้ก็พบกับครูวีนะครับมาอยู่ในช่วงการเดินไฟ วันนี้เป็นคลิปแรกที่ผมทำแบบแนวนอนนะในการลง YouTube ผมก็เลยเลือกวิธีการที่จะเดินไฟเจ้าตัวยูนิคอร์นตัวนี้นะครับให้มันสวยหรูหรานะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นการเดินไฟที่เป็นของตัวเจ้าตัวยูนิคอร์นนะส่วนตัวก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าการเดินไฟเป็นอย่างไรไปดูกันครับ
ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูสายไฟกันก่อนเลยนะครับสายไฟก็จะมาเป็นแบบนี้เลยนะครับขอดหมอดนะครับเราจะใช้ส่วนบนนะครับส่วนหนึ่งครับที่ครูวีถอดออกคือส่วนแขนนะครับเขาอาจจะต่อมาแบบนี้นะครับให้ลูกถอดออกเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ถอดทั้งหมดออกหมดเลยนะครับแล้วก็ให้เหลือแค่ส่วนหัวก็คือตัวใหญ่นั้นนั่นเองนะครับที่ต่ออยู่ข้างล่างนี่ถอดออกเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอามาประกบดูนะครับนี่เอามาใส่แบบนี้เลยครับให้มันพอดีนะฮะแล้วก็เราก็ดูครับจุดสติกเกอร์ตรงนี้ที่เขาติดนี่คือไฟเริ่มต้นที่เข้ามาจากฐานนะครับแล้วก็จ่ายไฟเข้าสู่ตัวหุ่นของเรานั่นเองนะครับเราไม่ต้องแกะออกก่อนนะครับเดี๋ยวเรามั่วนะครับมันจะอยู่ในเส้นที่สองนะครับที่นับมาจากขวามือ
เราจะถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ ต้องค่อยๆถอดนะครับ เพราะว่า ถ้าถอด นั้นไปมันจะจะ เร็วเกินเนี่ยถอดออกมาก่อน ถอดออกมาทีนี้เราก็จะมาประกอบ เข้าตรงนี้นะฮะ นี่ก็ดูตามคู่มือได้เลยนะฮะ ใส่เข้าไปตรงนี้เลยนะ แล้วก็จัดเรียงสายไฟให้ดีด้วยต้องจัดเรียงสายไฟให้ดี ไม่งั้นไม่ได้นะฮะเนี่ยเราก็จะประมาณนี้ใส่เข้าไปแล้ว เป็นส่วนหัวนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ นะ คู่มือก็บอกว่าเอาตัวนี้ใส่เข้าไป ข้างใต้ตัวนี้นะใส่เข้าไปข้างใต้ตัวนี้ นี่มันจะมีช่องใส่อยู่ ทำเบาๆนะครับไม่ต้องรีบนะ เพื่อกันสายไฟหักเนี่ยมันจะมีช่องเสียบอยู่ เราก็ใส่ไปเลย อ่ะเห็นไหมพอดีเป๊ะเลย อ่ะ อ่า อย่าให้สายไฟมันบิดอะไรนะครับให้มันอย่าไปฝืนสายไฟมัน นะครับโอเค ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูต่อเลยครับ แล้วก็มันจะมีสายล็อกสายไฟอยู่แล้วก็ล็อกใส่เข้าไปเลย นะครับ อ่า ล็อกเสร็จแล้วล็อกแล้วเรา มันก็จะเป็นระเบียบมากขึ้นนะล็อกสายไฟแม่แม่มันลุงลังโอเคเราดูล็อกสายไฟแล้วครับมันก็จะประมาณนี้ครับก็คือไอตัวซ้ายขวาเนี่ยวางไว้ข้างบนเลย อ่าส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ ตั้งไว้นะข้างบนนี้นะครับไม่ต้องล็อก ที่ล็อกก็คือไอตัวที่สอดเข้าไปข้างใน แล้วก็ตัวไอ้นี้คือตัวที่เสียบกับฐานก็คือตัวเริ่มต้นไฟนะก็ไอ้นี้นะครับก็เป็นตัวต่ออีกนะครับเป็น เอ ห้า นะถ้าดูในคู่มือนะฮะก็นี้อาจจะอันนี้เป็น เอ หก ครับ เอ สี่ เอ หนึ่ง อ่า เอ ห้า นะ ตัวตัวนี้ เอ สอง ฮะ ตัวนี้ เอ สาม นี่นะมันก็จะได้ประมาณนี้ ต่อไปยากอยู่ตัวนึงคือตัวข้างนี้ครับ จะต้องใส่สอดเข้าไปในนี้ ซึ่งมันจะต้องแกะเกาะขาวออกนิดนึง แล้วก็ดึงตัวไอ้เกาะใสออกมานิดนึง ไม่ต้องออกหมดนะนิดเดียวพอ เพื่อที่จะให้ซ่องไอ้ไอ้ตัวขาวเนี่ยใส่เข้าไปได้ ใส่เข้าไปเสร็จมันจะมีล็อกตามอยู่ แต่ล็อกตรงนี้ใส่ยากมากผมบอกเลย ดังนั้นต้องค่อยๆใส่ไม่ให้สายไฟเสียหายด้วย ปวดหัวครับ ตรงนี้ปวดหัวมาก เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องดึงเกาะตัวนี้ออก ต้องเอาเกาะขาวออกก่อนนะ ต้องเอาแบบค่อยๆนะ ไป เดี๋ยวเราไปทำ เนี่ย การเอาตัวนี้ออกมันจะต้องมีนี่ฮะ มีตัวเหลืองนี้ค่อยๆแงะไปฮะ แงะขึ้นทีละนิดทีละนิดฮะ นะ พอแงะแล้วเราก็ค่อยๆสอดเข้าไป ถามว่ายากไหม ยากฮะ ต้องค่อยๆใจเย็นเห็นไหม พอแงะออกมาเราไม่ต้องถอดออกหมด ถ้าถอดออกหมดแล้วประกอบใหม่ เสี่ยงหักด้วย เสี่ยงอะไรด้วยเวลาแกะดังนั้น ก็ค่อยๆแงะฮะ แล้วเราก็ค่อยดึงมันลอดออกมาฮะ แค่นี้ครับ จบ เราก็ใส่กลับมาเหมือนเดิม จบครับ แล้วเราก็ใส่ตัวสีขาวกลับมาเหมือนเดิม ต่อไปครับ เราค่อยๆยัดไปฮะ ค่อยๆยัด ค่อยๆยัดไปทีละนิดนะฮะ ใช้ ใช้ที่หนีบแบต ไม่แหลมนะ จะได้ไม่แทงสายไฟขาด ค่อยๆยัดไปครับ จากข้างหน้าก็ได้ นะ หนีบเบาๆฮะ นะครับ แล้วก็ค่อยๆยัดเข้าไปข้างหน้า ใส่ เมื่อกี้ผมใส่จากข้างหลังใส่ตั้งนานใส่ไม่ได้ แต่ใส่ข้างหน้าน่าจะใส่ได้ นะ ในที่สุดเราก็ใส่ได้แล้วครับ นี่เราใส่ได้ครบแล้วตอนนี้นะ เดี๋ยวเรา มาลอง test ฟง test ไฟดูว่าที่เราต่อไปเนี่ยมันมีรอยขาดตรงไหนหรือเสียหายตรงไหนไหม แล้วไฟมันจะติดหรือเปล่า เพราะไฟมันจะมี test ตรงนี้ แอล อี ดี ครับตรงนี้ เดี๋ยวจะดูว่าไฟมันโอเคไหม นะ โอเค ไปดูกันนะ test ไฟครับนี่นะ ใส่ถ่านไปแล้วสามก้อน เดี๋ยวเราเอามาลองต่อกับตัวเริ่มต้นดู ตัวเริ่มต้นก็คือตัวนี้เขาจะติดป้ายมาแล้ว นะ เดี๋ยวก็ดูขั้วมันให้ดีครับในการใส่ไม่ใช่อันนี้ อันนี้แหละถูกแล้ว ขาวดำ อ๋อ มันจะต้องมีตัวกลาง เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาต มันต้องมีตัวกลางด้วย คือตัวนี้ เดี๋ยวแกะเอาตัวกลางออกมา อันนี้คือตัวกลางเริ่มต้น นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ดูฮะ นะ ตาม ตามที่เขาบอกในที่แถมไฟคอสมอสก็คือ อินอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บหนึ่ง นี่ อินมันจะไปอยู่ที่ ตัว ตัวฐานมันนะ ก็คือตัวปล่อยไฟตัวนี้ นะ ก็คือ นะ มันจะเขียนอยู่ว่า อิน นะ อินก็น่าจะเป็นเสียบกับตัวนี้ แนะนำว่าให้ดูสายให้ดีๆ นะฮะ ถ้าดูไม่ดีเนี่ยเรียบร้อยครับ หักนี่งานเข้าอ่ะ นะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูฮะ โอเค ชัดเจนไหม ชัดเจนนะ ไฟติดนะ เยี่ยมมาก ไปนะครับก็คือ นี่ฮะประกอบตัวแพ็คหลังนี้นะครับ ที่เป็น เอ็น ยี่สิบ กับ เอ็น สิบแปด นะ ประกอบสองอันนี้แล้วก็ประกบเข้า ให้ดึงนะ ให้ดึง ให้ดึงสองข้างนี้ออก ดึงเบาๆนะครับ เดี๋ยวมันหัก ดึงเบาๆ ดึงออกมาเสร็จก็ใส่ตรงนี้เข้าไป ล็อกเข้าไปนะครับ แล้วก็ไฟนะครับ ที่ที่ผมบอกว่าไอเนี้ยคือ อ่า เอ สาม เอ สาม ก็คือไฟที่ต่อมาจากฐานนะครับ ส่วนในตัวนี้ก็คือไฟที่ต่อออกเป็นน่าจะต่อเพกหลัง ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวต้องลองต่อดู อันนี้คือต่อจากฐานคือทางขวา เอ สาม นะครับ และอันนี้ก็คือไฟที่ต่อไปข้างล่างก็คือใส่ไว้ใต้นี้ ส่วนไอ้ตัวนี้คุณเวลาประกอบนะครับ คุณดูมันจะมีช่องเดินสายไฟอยู่เล็กๆนะ มันจะมีช่องเดินสายไฟเล็กๆนั่นแหละ ให้เดินตามช่องพลาสติกมันจะได้ไม่ทับสายไฟ เพราะถ้าพลาสติกทับสายไฟทับไปนานๆเดี๋ยวมันขาด พอขาดไฟมันจะลัดวงจรหรือว่าพังได้ นะต่อไปเดี๋ยว เราไปดูต่อขั้นต่อไปเลยฮะ เอาละครับ หลังจากประกอบนะครับ ส่วนตัวก็มีแค่นี้ครับนะฮะที่ผมไม่ได้ตรงนี้เพราะว่านั่งงงอยู่แต่เอาจริงๆมันไม่ได้งงเลยนะก็คือประกอบเกาะใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้สุดท้ายก็คือใส่ตัวสุดท้าย มันจะมีรูที่จะใส่สายไฟอยู่เป็นช่องเป็นช่องนะคือเขาทำช่องเดินสายไฟเรียบร้อยแล้วเห็นไหม นะก็คือไม่มีปัญหานะฮะแค่นี้ครับไม่มีปัญหาอะไร นะครับ ใส่เกาะประกอบเสร็จเรียบร้อย ตัวก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะไปช่วงแขนช่วงหัว อันนี้ก็คือช่วงล่างนะครับ อย่าลืมว่าสายนี้คือสายไฟเข้าจากฐาน อีกข้างหนึ่งคือสายไฟที่ไปสู่แพ็คหลัง ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวลองมาดูอันต่อไป แต่ถ้าส่วนตัวก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ เออ ตอนต่อไปว่าเดี๋ยวส่วนแขนส่วนขาทำยังไง ไปกันเลยฮะ